วันที่ 12 มิถุนายน 2566 ที่ห้องประชุมชั้น 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้มอบหมายให้นายสุพจน์ ภูติเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ย้อนรอยเล่าขานวิกฤตการณ์รศ. 112 บริเวณป้องผีเสื้อสมุทรฝั่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์ที่ประชุมมีนาวาเอกสุรศักดิ์กิมบางยาง ผู้บังคับการป้อมพระจุลจอมเกล้า นางนิพาพรทองหล่อ คลังจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวสุการดาแสงวง พัฒนาการจังหวัดสมุทรปราการ นายจิรศักดิ์อ่อนอุไร ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานฉะเชิงเทรา นายพัชรศศิยาชยามร หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ในฐานะคณะกรรมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ การประชุมเป็นการเตรียมความพร้อม มีการเสนอแนะหารือ จัดทำรูปแบบการจัดกิจกรรม รวมถึงเนื้อหาประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อเชื่อมโยงการจัดกิจกรรม ย้อนรอยเล่าขานวิกฤตการณ์ รศ. 112 ที่ทางจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการจัดขึ้น โดยมอบหมายให้นางสาวจัญญารักษ์สาธิตกิจ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ เป็นผู้ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกันกับคณะกรรมการดังกล่าว ซึ่งทางจังหวัดได้มุ่งเน้นกิจกรรมเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ โดยใช้สถานที่ป้อมผีเสื้อสมุทรสังกัดกองทัพเรือเป็นสถานที่จัดกิจกรรม เนื่องจากมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ในยุครศ. 112 โดยงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 28-30 กรกฎาคมนี้
ฉันนางสาวจัญญลักษณ์สาธิตกิจนะคะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คือการประชุมครั้งนี้นะคะเป็นการประชุมเพื่อเตรียมจัดกิจกรรมนะคะท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในเรื่องของย้อนรอยเล่าขานวิกฤตการณ์รศ. 112นะคะอันนี้เป็นในเรื่องของ โครงการของจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่จะทำร่วมกับกองทัพเรือนะคะในการที่จะจัดกิจกรรมเพื่อย้อนรอยเรื่องราวประวัติศาสตร์ในสมัยรศ. 112 ซึ่งพื้นที่ในการจัดกิจกรรมเนี่ยเราต้องการให้ ประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการและก็ ประชาชน อื่นๆนะคะหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยฮะได้รู้ว่าเรามีพื้นที่ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์รศ.112 นอกจากที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าแล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ป้อมผีเสื้อนะคะที่อยู่ใกล้ๆนี้เองก็คือข้ามฝั่งไปจากศาลากลางจังหวัดก็จะเห็นใกล้กับพระองค์พระสมุทรเจดีย์ค่ะ